ช่วงนี้ใกล้ที่จะเข้าสู่เทศกาลปีใหม่ไทยหรือว่าสงกรานต์แล้วหลายๆคนก็วางแผนการเดินทางค่ะว่าจะไปนั่นไปนี่ไปไหนไปยังไงแต่คุณขาก่อนอื่นเลยเราต้องไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลวันนี้ก็เลยจะพาบุกไปที่นี่เพราะที่นี่ฮอตฮิตเสมอค่ะ
สงกรานต์ โอ้โห
นี่เห็นไก่ตัวใหญ่ขนาดนี้
โอ้รู้เลย
เราพาคุณผู้ชมมาที่ตำบลฉลองอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราช
นาคอนนาคอน
ใช่ค่ะมาพบกับสถานที่ที่เราจะมาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์สุดปังนั่นก็คือไอ้ไข่วัดเจดีย์
ค่ะ
ครับ
ปกติเรานำเสนอไอ้ไข่หลายวัดแล้วแต่
อืม
ใช่
มาที่ original ต้นตำรับกันหน่อยไอ้ไข่วัดเจดีย์โหชาวบ้านเนืองแน่นไหมคะคุณดูสิคะบรรยากาศภายในวัดนี่หนาแน่นเลยนะคะนักท่องเที่ยวมาจากหลากหลายพื้นที่นะเพราะว่าแต่ละคนก็มีความเลื่อมใสศรัทธาในตัวของไอ้ไข่
ต้องที่นี่ เยอะ ครับ ครับ
แล้วก็ภายในวัดเจดีย์เองเขาก็จะมีกิจกรรมต่างๆแบบนี้ค่ะที่รองรับผู้ที่มีจิตศรัทธานะคะไม่ว่าจะเป็นการไปกราบไหว้ขอพรจากพระภายในวัดด้วยการกราบไหว้ขอพรจากไอ้ไข่กุมารสุดฮอตฮิตที่แม้ปังสุดณเวลานี้หรือแม้กระทั่งการไปขอโชคลาภจากต้นตะเคียน
อืม ครับ
ก็บอกได้เลยว่ามาที่วัดแห่งนี้ครบเลยนะคะสำหรับผู้ที่มีจิตศรัทธาจริงๆแนะนำว่ามาวัดแล้วก็เข้าไปกราบไหว้พระก่อนนะ
เออ ดี
แล้วหลังจากนั้นจะไปขอที่ไหนยังไงก็ว่ากันไปตามจุดต่างๆนะคะ
ครับ
บางคนเขาว่ากันว่าใครที่ได้ของดีของเด็ดมาแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่พลาดที่จะมาเนี่ยเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเห็นไหมเพราะว่าหลังจากขอไอ้ไข่เอ่ยขอตะเคียนเอ่ยก็มาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันหน่อยว่ากันแบบนี้หน้าวัดเนี่ยค่ะขายรอบวัดเลยนะถึงแม้ว่าจะมีนักท่องเที่ยวแล้วก็ผู้ที่มีความศรัทธามาภายในวัดกันอย่างต่อเนื่องแต่ต้องบอกแบบนี้คุณผู้ชมทางวัดเองเขามีมาตรการในการป้องกันโควิด
เออเออ อ๋อ
สิบเก้า อย่างเคร่งครัดเราก็อยากจะฝากเตือนด้วยว่าสำหรับประชาชนที่เดินทางไป
อืม
คุณสวมใส่หน้ากากอนามัยให้ถูก
ครับ
แล้วสวมใส่ตลอดเวลานะคะ
เออ
ค่ะ
ที่เราเดินทางไปสถานที่ต่างๆที่มีคนเยอะแบบนี้
อืม
นะคะอันนี้ก็อยากจะเป็นอีกหนึ่งวัดที่แนะนำดิฉันว่าไม่ต้องแนะนำหรอกหลายๆคนก็
รู้จักกันดี
วางแผนว่าจะไปกันแหละแต่ยังไงก็วางแผนการท่องเที่ยวและสำคัญที่สุดก็คือดูแลตัวเองดีๆแล้วกันนะคะ
เอาไปไหว้ขอพรยังไงซะอย่าลืมแล้วกันตั้งใจทำมาหากินเพราะว่าตรงนี้นี่แหละไอ้ไข่จะช่วยดลบันดาลพรให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะจ๊ะ
ค่ะ ถูกต้อง